ขั้นตอนแรกก็คือให้เรากดเปิดที่รีโมท อย่างนี้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 คือให้เรากดปุ่มเช็คที่ด้านหลังของรีโมทโดยการเลื่อนฝาสไลด์ ที่ปิดถ่านออก แล้วเราก็จะเจอปุ่มเช็คปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็กดปุ่ม แล้วเราก็ปิดฝากลับเข้าไป หน้าจอแอร์จะขึ้นเป็น 00 นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่ม temp ไปเรื่อยๆ ประมาณ 52 ครั้งนะครับ ใน 52 ครั้งนี้เราจะเจอ Error Code ที่ตัวแอร์ ถ้าหน้าจอแสดงผลแบบนี้แสดงว่า ตรวจพบ Error Code เสีย หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มอีกครั้งหนึ่งโค้ดที่ 53 จะเป็น 7F นะครับ ให้เรากดปุ่มนั้น โค้ดสุดท้ายจะเป็น 7F นะครับ คือเป็นการเคลียร์ข้อมูล Error Code ทั้งหมดนะครับ สังเกตบานสวิงจะขยับไปมาด้วยนะครับ แล้วเรากดปุ่มปิดแอร์ที่รีโมทและยิงไปที่เครื่องนะครับ แล้วเราก็ไปปิดเบรกเกอร์ เป็นการรีเซ็ตโปรแกรมนะครับ ขั้นตอนการเช็ค Error Code เท่านี้ครับผม